พี่ไปขายเก้าแสน
อะไรนะครับอะไรนะ
คนที่
อะไร
ตอบยากครับน่าจะสู
อ๋อไอ้อันนี้อันนี้ผมตอบได้ครับใครใครจะชูสุดเน็กดีอันนี้ผมตอบได้ละ
อะไร
เอ่อชื่ออันนี้ครับทศพลปัญโยครับ XD ใช่ใช่
โอ้ใครอ่ะ
แต่ที่รู้นะว่า
ใครอ่ะ
รู้รู้เลยนะว่าวันนี้ซิตี้กินเต็มว่าคิดอย่างด้วย
วันวันเออผมตอบได้ครับ คนที่เจ้าซูที่สุดใน XD ครับ
เราซูอะ
ซูเลยเหรอซูอ่ะ
แหลนโซนโลเปสครับเขาชื่อว่าแสนโซนโลเปส
โซนโลเปสครับ
หรือเปล่าคะคนคนที่เจ้าชู้ที่สุด
เชี่ยเลยมึง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
กูอยู่นี่
แสนแสนโซนโลเปสครับคนนั้นแหละเจ้า
ชื่ออะไรนะ
ชูที่สุด
จ้าครับ
เอาเอาชื่อเล่นไหมครับ ก็คือไอ้งอก
ถูกครับอ๋อ
ไอ้งอกหัวงอก
อะไร
ไอ้งอกตัวฟรีเสียงดัง
เธอจะเอาบัตรแฟชั่นไปทำอะไรวะ
เอาอยากแลกค่ะพี่บาร่าเกาะขา
โอ้ยมันจะกอดแข้งกอดขา
ส่วน ส่วนคนที่กลัวเมียที่สุดในโลกก็คือไอ้หลังครับไอ้หลังกลัวเมียที่สุดในโลก
แล้ว
หลังไอ้หลังมาครับเมียห้ามเล่นกับคนอื่นว่าไงวะน้อง
นี่ห่วงนี่
ถ้าไป จี ที เอ แซนเติมหนึ่งพันเติมพันเดียวไม่ต้องเติมอีกแล้วใช่หรอของมันครบเลยหรอขึ้นขึ้นแบบไม้พูบวกห้าอะไรอย่างงี้ได้ไหมมีมีปักฉลามให้เลยไหมถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นผมย้ายไปเล่น จี ที เอ แซนดีกว่านะเพราะว่ามันมันประหยัดกว่าเยอะเลยอะ
พี่หุ่น
นะครับขออนุญาตไปเล่นวัยรุ่น จี ที เอ แซนดีกว่าเนาะ
ใครจนที่สุดในแก๊งครับ
บอลคาราเมลอะ
ใครใครครับ
เอ้ยรถ
อะไรจนอะไรครับ
พี่กำลัง
รถสี่เขารับกันอยู่เท่าไหร่วะรถสี่เขารับกันอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบอ่ะยี่สิบ
โลโลโล
ใครใครไปกินพวกผลไม้ออกไปดิ
สิบเจ็ดป่ะพี่
ใช่หรอคนรับอยู่สิบเจ็ด
เลยเหรอ
เออจริงจริงเมตาน้องจริงจริง
กูขอไม่อยู่ใกล้พี่ยานะ กูไม่ชอบเขาเขาชอบโกหก
โกหกอะไรพี่ไม่ได้โกหกเราเลย
เอามึงไม่แยกแยะได้บัตรมึงไม่แยกแยะได้
หล่อนจริงนะเนี่ย
เอาไอ้บัตรตายพี่ไอ้บัตรตาย
ตายเหี้ยกูอยู่กับพี่ยาไม่ได้กูตายทุกรอบอ่ะพี่ยามาอยู่กับผมหน่อยแหละ
ได้ครับได้ได้หนึ่งสองแปด
เฮ้ยวันนี้มีใครไม่ส่งกันไหมเนี่ย
ผมผม
ไหนไม่ไม่ส่ง
ไม่มีตังค์
ไปตีบัตรออกสล็อตให้ไอ้
ใคร
ผัดหน่อยดิ
เปิดประตูที่ขอนานแล้ว
ได้ได้
พี่เด็กใหม่ไปไหนพี่
เออคุณไปไหนวะคุณมันรู้เรื่องไหมเนี่ยคุณมันรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าตอนนี้ไงมายังเนี่ยมาแล้วเนี่ยเออ
ปาเป็ดปาเป็ดปาเป็ด
ทุนขอของ
ไอ้เหี้ยรู้ว่าไอ้เหี้ยบอลในสัตว์เนี่ย
พี่หุ่นพี่ผมขอทุนไปเล่นปลาคาราหน่อยพี่
โอ้ยอย่าไปอย่าไปหาไกลเด้อไอ้ผัดเด้อมันอันตรายเด้อน้องเด้อ
อย่าไปให้เล่นนะอย่าไปให้เล่นนะอย่าไปหา
ได้ไหมพี่หุ่นพี่อ่ะขอสองแสนไปส่งเงินแก๊งพรุ่งนี้
โอ้โห
ใครที่มันมีกลิ่นพวกผลไม้อย่ามาใกล้พี่หุ่นได้ปะเหม็นว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอย่ามาอยู่ใกล้ผมพี่ผมไม่ค่อยชอบพวกคนทำงานพี่ตัว
ได้กินกินพวกผลไม้รวมไหมอ่ะพวกผลไม้รวมพวกแบบ
ได้กินพวกผลไม้รวมพวก
เบต้าเบต้าปวดขาว่ะเบต้านั่งนาน
ไม่ชอบเลยเขาว่าผลไม้รวม
เบต้าเบต้ากูได้กูได้กูได้กินพวกไอ้เนี่ย
ในในแก๊งเรามีใคร
พวก ตกปลาน้ำลึกอ่ะ
เช่าเงินไหม
มึงมึงจะเช่าเงินไปทำไมอ่ะ
ปล่อยเงินกู้
กู้เหรอ
ไม่ไม่มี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 เพื่อนพี่คนหนึ่งชื่อไฮไลท์
ไอพี่
ผมจะผมจะกู้แล้วก็จ่ายทาง เคแบงค์นะบอที่มีออก
ไม่ได้ไม่ได้แต่มันมีมันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งชื่อไฮไลท์อ่ะไปเงินกู้อยู่
ใช่ติดติดคิวเข้ามาอยู่ครับอันนั้นหยิบประมาณเดือนนึง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งเงียบก่อนเงียบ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 โอ้ได้มาพวกเหล็กอ่ะพวกสนิมเหล็กอ่ะพวกกินน้ำมันสามร้อยโลอ่ะ
เหี้ย
เอาไม่ก่อนเลย
เอาไป
เราไปเราไป
เฮ้ยผมได้กลิ่นอะไรไม่รู้พี่
พรุ่งนี้ซ้อมไฟนะพรุ่งนี้ซ้อมไฟ
เฮียอย่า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 ทำอะไรน้องกู
ใช่ไหมไม่พรุ่งนี้ซ้อมไฟใช่ไหม
ใช่ใช่
พรุ่งนี้ซ้อมหลังหลังไอ้ดอกสามทุ่มใช่ปะ
วันวันนี้แหละวันนี้แหละเอาจริง
เอาวันนี้ใช่ไหม
สามทุ่มหรอถึงกี่โมงอ่ะ
อ่าสามทุ่มถึงสามทุ่มถึง
ผมอยู่ใกล้พี่บอล
ไอ้สามทุ่มถึงห้าทุ่มพอแล้วสามทุ่มถึงห้าทุ่มพอแล้ว
เก๋แก่เหี้ยอะไร
ซ้อมที่ไหน
แต่แต่กูว่า
เออห้าโกดังสนามบินเบอร์สาม
ไม่ค่อยเจอพี่เลนที่โป๊กแล้วนะเจอแต่
คุณคุณครับคุณคุณมีไวริสวอตอยู่เนาะเทรนนิ่ง
เขาบอกคือ
โอเค
ที่ที่ที่ผมที่ผมไปได้ข่าวมาบอกว่าเขาเขาอยากอยากรู้ว่าแก๊งเขาจะแข็งแค่ไหนเขาอยากเสียความมั่นใจเพราะว่าเขาไปซ้อมมาเขายังไม่แพ้แก๊งไหนเลย
วาย
ได้กลิ่นอ่ะได้กลิ่นเกย์แก่แถวเนี้ยพี่ใครไม่รู้เป็นอะ
โอ้
ได้กลิ่นคนเมาด้วยแบบแอลกอฮอล์แบบลืมอ่ะลืมอ่ะ
คือเวลาพี่เมาพี่รู้สึกพี่เป็นตัวเอง
ผมผมเอ้ย
กลิ่นอะไรไม่รู้พี่
แสน
ได้กลิ่นอะไรอ่ะ
เอ้ยเจเจ
ได้ได้กลิ่น
เจเรียกกระเป๋า
ได้กลิ่นควายต่างประเทศพี่ได้กลิ่
เฮ้ยอันนี้สภาบ้านเราเหรอวะน้องสภาบ้านเราสองคนพอดีเลยน่ะ
ผมได้กลิ่นควายต่างประเทศพี่ผมได้กลิ่นควายต่างประเทศ
เจ เจ เจเจเจเรียกกระเป๋าอะไรเพื่อน
คืนนี้อินเตอร์เป็นเป็นยังไงดีครับคืนนี้อินเตอร์
กระเป๋า หนึ่งสามสองสอง
ไปเพื่อนผมไอ้ควายต่างประเทศอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูสัตว์
เลขเลขเลขกระเป๋าอะไรนะเพื่อนขออีกทีขออีกที
หนึ่งสามสองสองหนึ่งสามสองสอง
สวนดีสัตว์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 สวนดี
ผัดจะเลื้อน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 
สวนดีสัตว์สวนดี
มันเหลืออะไรน้องเหลืออะไรเนี่ยเป็นอะไรน้องชาย
อินเตอร์
When the first go when you got my
ไปไปอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเขาต่อยกันอยู่เปล่า
ไปไปครับไปไปครับไปไปคนใหญ่คนโตคนนี้
ปล่อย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 นักเลงเขาตีกันนักเลงเขาตีกันเว้ยนักเลงเขาตีกันนักเลงตีกัน
เอ๊ะปอนปอนพี่พี่พี่ต่อยเองต่อยเลยมาเดี๋ยวพี่ใช้มีดพอมา
หาหาวัดไม้
ปัดทำไปเพื่ออะไรน้อง
นี่เอ้ยเอ้ยอ๋อ
เอาพี่
กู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 จ้องตั้งแต่สวิตตี้ละกูกูอยากตีสภาตั้งแต่อยู่สวิตตี้ละกูกูกูเล็งมานานละกูขอ แล้วกัน
When the first go when you got my head อ่ะอานาวันนาเซเนี่ยพวกที่คนใจแคบ
ก่อนเลยรวยรวยจัดโอ้โอ้กูตายดีเลย
มีคนมาสภา
บองศพ
สักพักพี่สภาก็จับปืนขึ้นมาไล่ยิงพวกแกนะบอกให้จับลูกซองแล้วมายิงพวกแกนะ
อุ้ยอุ้ยเฮียสี่เลนเอาจัด
เอาเลย
อุ้ย
ลูกซองจัดการเลย
ที่พี่เลนเอาเอาจังหวะเฮียไม้โนหนึ่งแรงหนึ่ง XD คนใหม่ว่ะเกมแม่งตกกระป๋องไปแล้วเนี่ยเอาดูเอาดูเอาดูแกเอาดูเอาดูดิเฮียดูแกเล่นดิไอเจแม่งไม่ได้ครึ่งห่างกันหลายขุมดูเอาดูไม้อย่างคมอ่ะไม้ออกจัดวงไฟ เกมมันได้แค่ฟอร์มอย่างนั้นแหละตัวจริงมันก็ไม่ได้เอาทำมาหากินดีกว่าเอาเข้าจริงอ่ะ นี่ไงนี่ขนาดตายยังเท่เลยพี่กูเป็นไง
ว่าไม่เกิดแน่ไม่เกิดเกิดมาเอาเกิด
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้มาขอบคุณครับ เฮ้ยขอเข้าหน่อยดิใครไม่เข้าขอเข้าหน่อยดิขอเข้าหน่อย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 ใครไม่เข้า
พี่หลงอยู่เนี่ย
หนึ่งสองแปดเจ็ดครับหนึ่งสองแปดเจ็ดขอเข้าหน่อยครับ
เช็คชื่อไหมพี่
หนึ่งสองแปดเจ็ดขอเข้าหน่อยครับเออมามาเช็คชื่อก่อน
พี่เรียกอะไร
หนึ่งสองแปดเจ็ดหนึ่งสองแปดเจ็ด
เช็ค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 
เช็คชื่อก่อนเราจะได้ปรับถูกมะ
ปรับถูก แก๊งเราใครไม่ใส่หมูปรับนะ
ฮะ
ขอโทษแล้วกันที่ไม่มีหมู
ต่อแถวต่อแถวแถวตามบ้าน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 
ไว้แม่งจะบูลลี่กันทำไม
ตามบ้านตามบ้านตามบ้าน
คนไม่มีตังค์
ตามบ้านตามบ้านตามบ้าน บ้านยาหวาน
เออรีบออกไปไหนอ่ะ
สาธุสักวันหนึ่ง
บ้านยา
เช็คขาดนะ
เอาไงดีวะเนี่ยงง
บ้านยาหวานอยู่ตรงนี้ค่ะ
บ้านเราอ่ะพี่
จะหันซ้ายหน้าหลังแล้วเนี่ย
อ๋อไอหลงไอไอหลงไม่มาเหรอลูกนะ
มา
ไม่มาปะไม่เห็นนะพี่มันป่วยเปล่า
สามหมื่นเหมือนเดิมนะ
มันลามันเลยไหมเนี่ยทำไมมันหายบ่อยจัง
ไอซอใครไม่มา
ไอหลงไอไอนี่ครบใช่ไหมครับ
ครบ
บ้านพี่กระหล่ำครบ
สิ่งที่ผมพูดไปทุกอย่างผมขอโทษนะครับ
อ่าครบอ๋อไม่ใช่นี่หว่ายี่นี่ใครเนี่ยไม่ใช่พี่กระหล่ำนี่หว่า
พี่เดอร์พี่เดอร์
สองน่าจะสลิปปิ้งเนี่ย
ไอทโอเคพี่เดอร์ครบพี่กระหล่ำครบยาขาดไอหลงคนเดียววันนี้ขาดใครครับ
ขาดเซียไปงานแต่ง
โอเคปรับหลง
แต่งเมีย
ไอผัดออกจากไอเราก่อนปรับแสนหนึ่ง
พี่บอลนะ
อยู่นี่ครับ
แสนนึง
เหมือนบังคับ
นะ
สภาพสภาพตัวมันก็ยังจะไม่มีเงินอยู่แล้วปรับเป็นแสนนึงหรอ
ไอ้
เฮ้ยมันมีพี่มันมีมันมันมันได้บาคาร่ามาแสน
นี่นี่หลงมันยังไม่จ่ายเลยเฮ้ยหลงแม่งงอมจัด
ไม่ไม่เนี่ยมัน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 ได้บาร์มาแสนหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
เออมันนั่งอยู่โต๊ะบาร์เนี่ยไปนั่งรับไหมครับรับไหมครับเนี่ย
กินปูนหนีไกลที่ทีหลัง
เออแยกย้ายแยกย้าย
ไปไปไปแยกย้ายเจอกันที่สองที่สองที่สอง
สักวันหนึ่งกูขอให้พูดเล่นการพนันแม่งหมด